สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับของวันที่10นะเมื่อวานนี้ก็เข้าอยู่นะครับเมื่อวานนี้ก็เข้าอยู่นะครับสักครู่นะครับ ครับวันนี้มาชมกันเลยเนาะชมกันเลยนะครับ มีอะไรบ้างวันนี้ อ๋อ มันตั้งอันนี้สิ เอา เอาจดไปนะครับจดไปอาจารย์กำลังจะทำให้มันถูกต้องเลยนะ มันต้องไปอยู่ตรงไหน เราก็เอาเลขนะครับ 9 เอาข้างหน้าครับ แต่ ช่างมันจะ โอเคนะครับตามนี้นะครับเก็บไปเลยนะครับ 2 กับ 3นะครับ2 กับ 3นะ ครับตามนี้นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ